สวัสดีครับ ผมชื่อนายกล้าแป๊ะแก้วครับ อายุ 53 ปีครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ หมู่ที่ 1ตำบลแสนตออำเภอธรรมกา จังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มารายการชุมทางดาวทองครับ ผมก็จะมา ทำตาม ตั้งใจของผมที่เคยตั้งใจไว้ นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำให้เต็มความสามารถครับ ก็ให้พี่น้อง แฟนเพลงแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ก้านะคะ พี่ก้ามาจากไหนคะ
มาจากอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีเฮ้ยบ้านเดียวกัน
ผมว่านะการประกวดเรารุ่นรอบออดิชั่น
ไปดูหน่อย
มันต้องมีข่าวรั่ว
ยังไง
ข่าวรั่วไปกว้านบอกแถวบ้านที่มาสมัคร
ทำไมยังเหลือครูปรีชากับหมวดจรูนจะมาสมัครประกวดด้วยนะ จะเอาไหม
บังเอิญพี่นกครับผมรู้ไม่เหมือนนักร้องคนอื่นเขารู้ครับ
ยังไงคะรู้ยังไง
บังเอิญที่ผมรู้ข่าวเพราะว่าเมียผมได้ซองกฐินมาครับ วัดไผ่หลง
เมียคนแรกหรือเมียคนที่สองของพี่ครับ
คนเดียว
ปัจจุบันนี้คนเดียว
ปัจจุบัน
ก็บอกพี่บอกว่าขอกฐินไปตั้งหลายซองอ่ะ
ไปแจกเมีย
รู้ข่าว
พอแล้ว
ก็เลยรู้ข่าวก็เลยได้มาออดิชั่นใช่ไหมคะ
หมดเวลาแล้วครับ
เพลงอะไรครับพี่
สาวงามเมืองพิจิตรครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับเพลงนี้จะเป็นอย่างไรครับ
สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทอง ลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ผิวเลืองเลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแข่งเรือท่าหลวงเหมือนดวงมาต้อง น้องยืนดูเรืออยู่เหนือตะลิ่งริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลอง งานวัดท่าหลวงปวงสวงก็ เป็น และ นานาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุนบนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกันเล่าจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้วายเลขหาบน้อง พากลับวังทอง เคล้าครองแนบนอน
เสียงดีมากครับเสียงดีมากครับ
เป็นไงอาจารย์
เตรียมเพลงอย่างเดียว
ใช่
มองไปด้วยแล้วยิ้มไปด้วยค่ะ ชอบ
ร้องดีชัดเจนเก็บรายละเอียดดีฟังแต่เสียงไม่ต้องดูหน้าตา
นี่ถ้าสดใสอยู่นะเนี่ยเป็นตัวแทนสดใสลุงโพทองได้
พี่สดใสไม่อยู่แล้วเหรอครับ
เขาไปงาน
อ๋อ
ก็ชอบครับสุดยอด
อ่ะต่อค่ะพ่อค่ะ
ดีมากลูก ขอให้
พี่ดาว เร็วเร็วเร็ว
หลับตานะคะอย่ามองหน้านะคะนึกว่าอาสดใสมาเลยอ่ะจริงๆจริงพอมาเห็นหน้าอ้าวพี่แป๊ะยิ้มมาด้วย
โอ้โห
ผมอยากจะบอกว่าทางนู้นก็ชมทางนี้ก็ชมคนเมืองการ ผมอยาก
ขอบคุณนะคะ พี่ดาวคะขออนุญาตค่ะ
หาจะพูดอ่ะ
โอเคครับสุดยอดครับวันนี้ ผมได้ ทำความฝันของตัวเองที่อยากมารายการชุมทางดาวทองได้สำเร็จแล้วครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับทั้งคุณพ่อไวยพจน์และก็กรรมการอีกหลายคนที่ให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการร้องเพลงผมก็จะนำ ประสบการณ์ที่คณะกรรมการได้ บอกมานะครับก็ไปใช้กับตัวเองนะครับในการร้องเพลงครั้งต่อไปแล้วก็ไปบอกลูกๆหลานๆที่จะมารายการต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับครับ